มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชม แอดมินจะชวนทุกท่านไปเปิดวีรกรรมลุงพล ผู้ร้ายที่โด่งดังพลุแตก ทำไมคนดัง อินฟลูเอนเซอร์ แฟนคลับทั่วประเทศ เชื่อสนิทใจ จากคดีการเสียชีวิตของเด็กหญิงวัย 3 ขวบ น้องชมพู่ เมื่อเดือนพฤษภาคม 2563 เด็กหญิงในหมู่บ้านกกอก อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร หนึ่งในผู้ต้องสงสัย คือนายไชยพลวิภา หรือลุงพล ลุงเขยของน้องชมพู่ แต่แล้วผู้ต้องสงสัยกลับกลายเป็นอินฟลูเอนเซอร์ ก้าวเข้าสู่วงการบันเทิง มีชื่อเสียงโด่งดังเป็นพลุแตก มีแฟนคลับบริจาคเงินให้มากมาย ถึงขั้นสร้างบ้าน ซื้อรถให้ ทั้งเหล่าคนดังและแฟนคลับเชื่อสนิทใจว่าลุงพลคือผู้บริสุทธิ์ ถึงขั้นมีแฮชแท็ก save ลุงพล เพราะกลัวว่าตำรวจจะจับแพะ และลุงพลจะกลายเป็นแพะรับบาป แม้ศาลอุทธรณ์จะพิพากษาจำคุกลุงพลรวม 26 ปีฐานเจตนาฆ่าโดยเล็งเห็นผล พรากเด็กอายุไม่เกิน 15 ปี โดยไม่มีเหตุอันสมควร และอำพรางศพแล้วก็ตาม แต่เหล่าแฟนคลับหลายๆคนก็ยังรัก และเชื่อว่าลุงพลคือผู้บริสุทธิ์ แฟนคลับหลายๆคนคอมเมนต์ว่าตามที่ดูติดตามเรื่อยๆมา เขาเป็นแพะนะ เป็นคนมีความสามารถ คนขยันได้ดีเพราะตัวเอง ไม่ใช่เงินบริจาค ยังไงก็ไม่ใช่ลุงพลแน่นอน เขาปักธงไว้แล้ว ขอให้สวรรค์มีตา ฟ้ามีตาด้วยเถอะ อย่าจับแพะ ลุงจะเอาเวลาไหนไปทำ ไม่เชื่อว่าลุงพลทำ เคสนี้คดีลุงพล แสดงว่าทนายไม่ค่อยเก่ง มันไม่มีหลักฐาน แต่ศาลสั่งจำคุกถึง 26 ปี แปลกนะ ไม่เชื่อเหมือนกันว่าลุงคือฆาตกร ทนายไม่เก่ง ส่วนตัวผมเชื่อมั่นในตัวลุงพลครับ ยังไม่เชื่อว่าลุงพลเป็นคนทำ เพราะเวรกรรมชาติก่อนก็ไม่รู้ เรารู้แก่ใจว่าเราไม่ได้ทำ เป็นกำลังใจให้ครอบครัววิภา เดี๋ยวก็ผ่านไป เหตุใดจึงทำให้หลายๆคนเชื่ออย่างสนิทใจจนถึงตอนนี้ว่าลุงพลคือผู้บริสุทธิ์ บางคนมองว่าสมัยหนุ่มๆ ลุงพลเคยทำธุรกิจขายตรงอาหารเสริมต่างๆ ทำให้เขามี skill การพูดและสามารถโน้มน้าวใจคนฟังได้นั่นเองคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 18 เดือนพฤษภาคม 2563 ลุงพลได้ไปออกรายการดัง อย่างรายการโหนกระแส ร้องไห้โฮกลางรายการ ในตอนนั้นชาวเน็ตต่างก็เห็นว่าลุงพลเป็นลุงเขย แต่ร้องไห้หนักมาก ดูน่าสงสัยตำรวจสืบหาผู้ต้องสงสัยในหมู่บ้านเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนมาถึงลุงพล หนึ่งในคนที่ใกล้ชิดกับน้องชมพู่มากที่สุด ลุงพลกับป้าแตนภรรยา มีลูกชายด้วยกันอยู่แล้ว2คน แต่ลุงพลมีความสนิทสนมกับน้องชมพู่มาก โดยเฉพาะในช่วง1ปีก่อนเกิดเหตุ ซึ่งน้องชมพู่เตรียมจะเข้าโรงเรียนอนุบาล ทั้งสองคนได้อยู่ใกล้และคลุกคลีกันบ่อยขึ้น ด้วยความสนิทสนมกัน ลุงพลถึงกับพูดขึ้นมาเลยว่า ถ้าอนาคตพ่อแม่ไม่เลี้ยงชมพู่แล้ว ก็จะขอรับเอาไว้เป็นลูกเอง ระหว่างที่รอผลชันสูตร ตำรวจในพื้นที่ก็ทำการสืบสวนสอบสวนพยานไปพร้อมๆกัน ทำให้บรรยากาศในหมู่บ้านกกอกเป็นไปอย่างอึดอัด เพราะคนในหมู่บ้านล้วนแล้วแต่สงสัยกันเองว่าใครคือฆาตกร ประกอบกับการที่สื่อมวลชนลงพื้นที่สอบถามชาวบ้านว่าคิดอย่างไรกับคดีนี้ สงสัยใครหรือไม่ ครอบครัวของน้องชมพู่ พ่อแม่ตายายได้เดินทางไปหาร่างทรง ชื่อหลวงปู่ศรี โดยร่างทรงพูดเป็นเสียงเด็กผู้หญิง จนทำให้พ่อแม่เชื่อว่าวิญญาณน้องชมพู่มาเข้าร่างทรง โดยคำที่ร่างทรงพูดคือ พ่อแม่ โอมมาหรือเปล่า หนูคิดถึงโอมมาก โอมไม่มาหรอ แล้วลุงพลมาไหม ลุงพล ลุงพล โดยการที่ร่างทรงพูดมาแบบนี้ก็เพิ่มความสงสัยในตัวลุงพลมากขึ้น ต่อมาแม่น้องชมพู่ให้สัมภาษณ์ว่าเป้าหมายเบอร์หนึ่งที่มีแนวโน้มจะเป็นฆาตกรมากที่สุดคือลุงพล โดยแม่ของน้องชมพู่กล่าวว่าลุงดูรักลูกเรามากเกินไป ลุงพลชอบพูดว่ารักชมพู่มาก ถ้าเกิดพ่อแม่ไม่เลี้ยงจะเลี้ยงไว้เอง ไม่ได้พูดครั้งเดียว พูดอยู่ตลอด เราสงสัยลุงพลตั้งแต่ก่อนน้องหายแล้ว สงสัยทำไมรักลูกเรามากเกิน จนสัญชาตญาณความเป็นแม่ต้องขอดึงลูกคืน เราคิดว่าน้องเป็นเด็กผู้หญิง ลุงก็เป็นเขย เพราะลุงก็มีลูกชายอยู่2คนด้วย ถ้าให้น้องติดลุงมากเกินไปก็กลัวอันตราย สื่อมวลชนพยายามจับประเด็นว่าลุงพลคือฆาตกรหรือไม่ มีการทำแบบจำลองนาทีต่อนาทีว่าลุงพลอยู่ไหนในช่วงที่น้องชมพู่หายไป ทั้งลงพื้นที่ในหมู่บ้าน ในตอนนั้นชาวเน็ตหลายคนเชื่อว่าลุงพลต้องมีส่วนรู้เห็นในคดีนี้ บางคนบอกว่าดูรักเด็กเกินเหตุ ไม่ใช่ลูกตัวเองแท้ๆซะหน่อยซึ่งลุงพลได้อธิบายในเรื่องนี้ว่า ผมก็อยากรู้ความรู้สึกของคนพูด ทำไมคิดว่าผมแสดง มันไม่ใช่ภาพยนตร์นะ ที่ผมจะทำแบบนั้น ผมไม่อยากจะพาดพิงถึงใคร เพราะเขาไม่ได้มาเจอแบบที่เราเจอ เมื่อหลายๆคนสงสัยในตัวลุงพล ทั้งครอบครัวน้องชมพู่ ญาติญาติรวมไปถึงชาวเน็ต ลุงพลก็เกิดความเครียด โดยเผยว่าคิดอยากจะบวชให้น้องชมพู่ แต่ไม่มีวัดไหนรับ เพราะอาจมองว่าตัวเองตั้งใจจะหนีคดี การกระทำหลายๆอย่างของลุงพลกลายเป็นข้อสงสัยของชาวเน็ต เช่น ตอนที่เจอศพน้องชมพู่บนภูเขา ในตอนนั้นยังไม่มีใครรู้ว่า เจอน้องในสภาพศพเปลือยกาย ก็เป็นลุงพลนี่เองที่หยิบเอาเสื้อผ้ามาจากบ้าน มาเพื่อเตรียมจะใส่ให้น้อง ทำให้ชาวเน็ตก็สงสัยว่ารู้ได้อย่างไรว่าน้องเปลือยอยู่ ซึ่งเรื่องนี้ลุงพลได้อธิบายว่าพ่อแม่น้องฝากมาให้ คดีของน้องชมพู่ผ่านไปเกือบ2 เดือน ลุงพลก็ไม่ได้หนีออกจากพื้นที่ แต่ใช้ชีวิตตามปกติ นักข่าวไปสัมภาษณ์ถามอะไรก็ตอบ ให้ทำอะไรก็ทำ เจ้าหน้าที่ตำรวจสอบสวนหลายหน ก็ให้ความร่วมมือทุกครั้ง ส่วนเรื่องอาชีพของลุงพลนั้น เขารับจ้างทำไร่ ทำนา ทำสวนยางพารา แต่หลังจากตกเป็นข่าว ชาวบ้านก็มีความหวาดกลัว จึงทำให้ไม่มีใครจ้าง จึงทำให้เขาเอาเงินเก็บในการประคองตัวไปก่อน สื่อมวลชนเข้าไปชำแหละเรื่องชีวิตส่วนตัวของลุงพลอย่างละเอียด มีการเปิดเผยภาพของลุงพลในสมัยหนุ่มๆออกมาด้วย หลายคนชื่นชมว่าลุงพลสมัยหนุ่มนั้นหล่อมาก บางคนก็บอกว่าหล่อแบบนี้เป็นดารานายแบบได้เลย ชาวเน็ตได้รับรู้ชีวิตส่วนตัวของลุงพลมากขึ้น ชอบทำอะไร ชอบไปไหน ทำให้กระแสในโลกออนไลน์แบ่งเป็น2ส่วน ส่วนแรกคือคนที่สงสัยว่าลุงพลคือคนร้าย กับอีกส่วนที่มองว่าลุงพลเป็นคนพูดตรงๆ อาจจะแค่พูดเยอะเฉยๆ ที่ผ่านมาก็ไม่มีหลักฐานจะเอาผิดอะไรได้ จนวันที่ 9 กรกฎาคม 2563 ในทวิตเตอร์มีการติดแฮชแท็ก save ลุงพล จนขึ้นเทรนด์ในประเทศไทย นั่นหมายความว่าลุงพลมีแฟนคลับแล้ว โดยความเห็นหนึ่งระบุว่าชายคนนี้มีลูกเล็กและเป็นพ่อคนเหมือนกับคนอื่น แต่เขาโดนกดดันสารพัดทั้งความสงสัยของผู้คน ชาวบ้านต่างๆ และตำรวจที่มุ่งหน้าไปเก็บหลักฐานในรถของลุงพล มีการเก็บ DNA อย่างละเอียด แต่ในขณะเดียวกันในฐานะญาติก็ต้องช่วยจัดการเรื่องงานศพของน้องชมพู่ไปด้วย ลุงพลแสดงความบริสุทธิ์ใจให้ความช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ให้ข้อมูลทุกอย่าง แม้จะโดนสอบนานทั้งวัน ทุกวัน วันละหลายชั่วโมง ก็ไม่อาจจะเหนื่อยหรือท้อได้ เวลาผ่านไป2 เดือนเต็ม ในที่สุดเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนคดีได้ออกมาแถลงความคืบหน้า โดยเฉพาะประเด็นผลชันสูตรศพอย่างละเอียด โดยระบุว่าไม่พบร่องรอยข่มขืน ฆาตกรรม และทำร้ายร่างกาย กระเพาะไม่มีอาหารหลงเหลืออยู่ มีเพียงของเหลวเหลืออยู่ 10 มิลลิลิตร ขณะที่สมองและปอดไม่พบความผิดปกติที่เกิดจากการโดนทำร้าย กะโหลกศีรษะไม่พบการแตกร้าว คอไม่หัก ไม่มีรอยฟกช้ำ อวัยวะเพศไม่มีการถูกล่วงละเมิด เยื่อพรหมจรรย์อยู่ครบสมบูรณ์สาเหตุที่น้องชมพู่เสียชีวิตคือขาดอาหารและน้ำจนเสียชีวิต ไม่มีการทำร้ายใดๆเกิดขึ้น ดังนั้นจึงตัดประเด็นเรื่องการฆาตกรรมและอำพรางศพออกไปได้ เท่ากับว่าการเสียชีวิตของน้องชมพู่จึงมีความเป็นไปได้เหลือเพียง2ทางคือ 1. มีคนจับน้องชมพู่เอามาปล่อยไว้กลางป่า สุดท้ายน้องออกไม่ได้ ก่อนจะเสียชีวิตด้วยการขาดอาหารและน้ำ และ2คือน้องวิ่งเล่นเข้ามาในป่าเอง ก่อนจะพลัดหลง แล้วสุดท้ายเสียชีวิตเอง โดยไม่มีใครทำร้าย แต่เด็ก3 ขวบวิ่งขึ้นเขาที่อยู่ห่างจากบ้าน2 กิโลเมตรโดยไม่มีใครพบเห็นมันดูผิดปกติอย่างมากนั่นทำให้ตำรวจสอบปากคำชาวบ้านหลายหมู่บ้านรวมแล้วมากกว่า 1,000 ปากมีการตรวจ DNA คนที่เกี่ยวข้องราว100 รายแต่ปรากฏว่าไม่มีใครเกี่ยวข้องกับช่วงเวลาที่น้องชมพู่หายไปเลย เมื่อยังไม่เจอหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ว่าลุงพลเกี่ยวพันกับการจับน้องชมพู่ไปปล่อยกลางป่าทำให้ชาวเน็ตที่อยู่ฝั่ง #save ลุงพลหรือแฟนคลับของลุงพลต่างก็ดีใจว่าลุงพลคือผู้บริสุทธิ์กระแสสังคมกลายเป็นว่าลุงพลเป็นชาวบ้านธรรมดาที่โดนสังคมกลั่นแกล้งต่อมาทำให้ความช่วยเหลือต่างๆที่มีให้ลุงพลและป้าแตนต่างก็หลั่งไหลมาจากทั่วประเทศรวมไปถึงแฟนคลับที่อยู่ต่างประเทศหรือคนไทยที่อยู่ต่างประเทศด้วยลุงพลมีบ้านหลังใหม่บ้านลุงพลแต่เดิมเป็นไม้ไผ่ล้อมหลังคาสังกะสีไม่มีแม้กระทั่งฝาบ้านกลับมีคนช่วยทำบ้านใหม่ให้รวมแล้วมูลค่าประมาณ 300,000 บาทหลังจากนั้นก็มีการต่อเติมจนมีรั้วมีกำแพงแน่นหนาและมั่นคงมีฐานะผิดหูผิดตาจากแต่เดิมคนที่สร้างบ้านให้กับลุงพลที่เป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัวเปิดเผยว่าตนมาด้วยใจเอาใจมาช่วยลุงพลและครอบครัวตนอยากให้ครอบครัวลุงพลโดยเฉพาะลูกได้อยู่สบายลุงพลอาจจะไม่ได้เรียกร้องอะไรแต่ตนอยากทำให้ ต่อมาก็มีกรณีที่ว่าคนที่สร้างบ้านให้กับลุงพลมาขอเงินคืนส่วนลุงพลชี้แจงว่าเขาไม่ได้มาขอเงินคืนแต่เขาป่วยเป็นมะเร็งทั้งสองคนป่วยหนักขอความช่วยเหลือลุงพลมาโดยเงินค่าสร้างบ้านทั้งหมดประมาณ 300,000 กว่าบาทลุงพลให้ไปครึ่งหนึ่งไม่ใช่การขอเงินคืนแต่เป็นการช่วยค่ารักษาพยาบาล ส่วนชาวเน็ตอีกฝั่งก็ยังสงสัยในตัวลุงพลที่ปักธูปกลับหัวในพิธีกล่าววาจาสาบานว่าไม่เกี่ยวกับการตายของน้องชมพู่ซึ่งในพิธีสาบานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีการตั้งข้อสงสัยว่าทำไมลุงพลจึงปักธูปกลับหัวและลุงพลก็เคี้ยวถ่านอีกด้วยส่วนทางด้านหมอปลาได้ออกมาชี้แจงว่าเป็นคนบอกให้ลุงพลปักธูปกลับหัวในพิธีกล่าววาจาสาบานเพื่อแก้คุณไสยจากผู้ไม่หวังดีอีกทั้งลุงพลก็บอกมาตั้งแต่ต้นว่าการสาบานให้สาบานทีละคนชัดๆไม่ใช่สาบานหมู่เพราะไม่รู้เลยว่าแต่ละคนจะพูดอย่างไร ส่วนที่ลุงพลเคี้ยวถ่านก็เป็นเคล็ดเพื่อแก้ไสยศาสตร์ทำเพื่อความสบายใจเนื่องจากโดนถล่มอย่างหนักที่ใครบอกว่าการเคี้ยวถ่านเป็นการกลับคำสาบานตนยืนยันว่าไม่ใช่แต่เป็นการตีกลับคุณไสยให้ไปหาคนทำเท่านั้นเอง หมอปลาถึงขั้นเดินทางไปให้กำลังใจลุงพลและทำอาหารทานร่วมกันด้วย ตั้งแต่ตำรวจไม่สามารถหาหลักฐานที่เชื่อมโยงลุงพลกับคดีได้ส่งผลให้ลุงพลได้รับความนิยมขึ้นมาอย่างรวดเร็วเป็นปรากฏการณ์ใหม่ที่ผู้ต้องสงสัยกลายเป็นอินฟลูเอนเซอร์เพียงแค่ลุงพลป้าแตนลงคลิปง่ายๆถ่ายทำเองเช่นถ่ายคลิปกินข้าวไข่เจียวขับรถไปวัดพาลูกๆไปเที่ยวทะเลครั้งแรกลงสระน้ำครั้งแรกก็มีคนดูนับแสนนับล้าน ความโด่งดังของลุงพลไม่ธรรมดา เมื่อซุปเปอร์สตาร์นักร้องสาวหมอลำ จินตราพูนลาภมาร้องเพลงพิเศษ เต่างอย จินตรา feat ลุงพล ทะยานขึ้นติดอันดับหนึ่งมาแรงในประเทศไทย มีโชว์ตัวมีคอนเสิร์ตร่วมกัน จากนั้นลุงพลก็มีงานโชว์มากมาย อุบวิริยะนักปั้นดารา จัดคิวงานลุงพลให้ไปเดินแบบที่งานการกุศล เดินแฟชั่นโชว์ช่วยน้องหมาน้องแมว อุบแฟชั่นโชว์ for Dog and Cat ครั้งที่ 4แค่ไปโชว์ตัวก็เรียกเสียงกรี๊ดจากแฟนคลับได้แล้ว รวมถึงได้เป็นพรีเซนเตอร์ถ่ายงานโฆษณาอีกต่างหาก ได้เป็นพรีเซนเตอร์งานอาหารเสริม ค่าตัว 1 ล้านบาท ได้เป็นพรีเซนเตอร์สครับสมุนไพรไทย รายการบันเทิงเชิญไปออกรายการทีวี ราวกับว่าเป็นดารานักแสดง ยังมีเหตุการณ์ที่น่าตกใจเมื่อโรงเรียนพานักเรียนประถมไปทัศนศึกษาบ้านลุงพล โดยคุณครูพาเด็กๆไปถ่ายรูปกับลุงพลป้าแตน จนเกิดคำถามในสังคมว่าเด็กๆได้ประโยชน์อะไรกับทริปไปเยี่ยมบ้านลุงพล ในระหว่างที่ตำรวจสืบสวนต่อไป ลุงพลก็ยังอยู่ในหน้าข่าวเรื่อยๆ เจ้าหน้าที่กรมป่าไม้มุกดาหารเข้ามาตรวจสอบไม้ตะเคียนที่อัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานเครือข่ายชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมให้ตรวจสอบไม้ที่อยู่ในศาลตะเคียนสารพีข้างบ้านลุงพล เมื่อนักข่าวเข้าไปทำข่าว งานนี้กลับมีเหตุการณ์ทำร้ายนักข่าวทั้งแย่งไม้ทุบหลังดึงหน้ากากออกจากหน้าถือว่าเป็นดราม่าในแง่ลบอย่างต่อเนื่องตั้งแต่เกิดปัญหาการรุกพื้นที่ป่าสงวนวังพญานาคหลวงปู่ปาริจิตและถูกร้องเรียนว่าบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนจนกระทั่งอุทยานแห่งชาติภูผายนมีคำสั่งให้รื้อถอนและเอาผิดลุงพลต่อมาพญานาคที่สร้างมาได้เกิน 70% จะต้องถูกทุบทำลายแต่ลุงพลก็ยังใช้วิธีย้ายสถานที่จากบ้านกกอกจังหวัดมุกดาหารโดยทำพิธีถอนพญานาคหลวงปู่ไปอยู่ที่วังปู่ปาริจิตนาลุงพลป้าแตนที่บ้านจำปาดงเหนือหมู่ 6 ตำบลกุดเรือคำ อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนคร บนพื้นที่กว้างขวาง 8 ไร่ ซึ่งเป็นที่ดินที่ลุงพลกับป้าแตนซื้อเอาไว้ และยังปลูกบ้านมูลค่าไม่ต่ำกว่า 5 ล้านบาท มีลานจอดรถบัส รถทัวร์รองรับนักท่องเที่ยว มีจุดกราบไหว้หลวงปู่ บวงสรวงในโอกาสต่างๆนอกจากนี้ด้านหลังวังพญานาค มีการสร้างหมู่บ้านยูทูบเบอร์ด้านหลังบ้านลุงพล และยังมีรีสอร์ทที่เป็นของยูทูบเบอร์ที่สร้างติดกันกับพื้นที่ของลุงพล วันที่ 20 ธันวาคม 2566 ศาลชั้นต้นจังหวัดมุกดาหารได้ตัดสินคดีนี้และสั่งจำคุกลุงพลใน 2 ข้อหา คือพรากเด็กอายุไม่เกิน 15 ปีไปจากบิดามารดา จำคุก 10 ปี และกระทำการโดยประมาททำให้เด็กถึงแก่ความตาย จำคุกอีก 10 ปี รวมเป็น 20 ปี ส่วนป้าแตนยกฟ้อง ศาลมองว่าจากหลักฐานของตำรวจลุงพลเป็นคนเอาน้องชมพู่ไปปล่อยในป่าจริงโดยรู้ทั้งรู้ว่าเด็ก3 ขวบไม่สามารถเอาตัวรอดเพียงลำพังคนเดียวได้ยังไงก็ต้องมีความผิดพอแบมพยานปากสำคัญกล่าวภายหลังศาลจังหวัดมุกดาหารอ่านคำพิพากษาคดีที่อัยการจังหวัดมุกดาหารย้อนกลับครั้งแรกยอมรับว่าตอนที่ตำรวจมาสอบปากคำที่บ้านก็รู้สึกกลัวแต่ถ้าไม่พูดอะไรก็กลัวว่าจะมีเหตุการณ์ไม่ดีเกิดขึ้นเลยต้องพูดอะไรสักอย่างทำให้ตัดสินใจพูดความจริงออกมาว่าจำเลยมีพิรุธมากวันที่เกิดเหตุจำเลยเข้ามาพูดกับตนให้เปลี่ยนเวลาเพราะเวลานั้นคือเวลาเด็กหายเปลี่ยนจากเรื่องความจริงให้เป็นอีกเรื่องโดยในวันนั้นลุงพลจะเข้ามาทำร้ายตัวเองและมีลูกชายตนอยู่ด้วยก็เลยไม่กล้าทำร้ายและพยายามบังคับพูดจาข่มขู่มีการบังคับให้ตนเปลี่ยนเวลาและวันที่ตลอดแต่ตนก็ยังยืนยันคำให้การเดิมอย่างไรก็ตามยอมรับว่ากลัวและมีความกังวลว่าถ้าลุงพลได้รับการประกันตัวออกมาจะถูกคุกคามเพราะที่ผ่านมาก็เคยถูกคุกคามและพยายามที่จะทำร้ายร่างกายด้วยอย่างไรก็ตามฝ่ายโจทก์ครอบครัวผู้เสียหายไม่พอใจกับโทษของศาลโดยระบุว่าลุงพลไม่ได้ประมาทจนเด็กตายแต่การปล่อยเด็กไว้ในป่าเป็นเจตนาฆ่าโดยเล็งเห็นผลศาลจังหวัดมุกดาหารพิจารณาในการอุทธรณ์และเห็นด้วยกับโจทก์จึงเปลี่ยนโทษจากกระทำโดยประมาทจำคุก10 ปีเป็นเจตนาฆ่าจำคุก15 ปีและยังบวกเพิ่มโทษอีก1กระทงในความพยายามที่จะวุ่นวายเกี่ยวกับศพเพื่อให้ผลการพิสูจน์คดีเปลี่ยนแปลงไปจำคุกอีก1 ปีรวมแล้วลุงพลโดนโทษจำคุก26 ปีเต็มๆส่วนป้าแตนยังยกฟ้องตามเดิม เรียกว่าเป็นคดีที่คนทั้งประเทศให้ความสนใจเป็นอย่างมากจากผู้ร้ายกลายเป็นไอดอลโด่งดังเป็นพลุแตกชีวิตเปลี่ยนราวกับว่าเป็นซุปเปอร์สตาร์มีคนห้อมล้อมอยู่ตลอดแฟนคลับหลายคนเชื่อสนิทใจจนถึงตอนนี้ว่าเขาเป็นผู้บริสุทธิ์แต่คนส่วนใหญ่ก็เชื่อและเคารพในคำตัดสินของศาลว่าที่ศาลตัดสินนั้นยุติธรรมแล้ว ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ ในครั้งต่อไปแอดมินจะชวนไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้างท่านผู้ชมสามารถกด Subscribe หรือกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ